อ่าสวัสดีครับ วันนี้เราอยู่บ้านสวนนะครับ อยู่ริมน้ำโขงนะครับ มากินข้าวนะครับ วันนี้บรรยากาศมาพักผ่อนหย่อนใจนะครับ มากับญาติๆนะครับ ดูครับ อ่าเขาไม่ถ่ายหน้าเขาพูดง่ายงี้ <laughs> อ่าไม่เป็นไรครับท่านผู้ชมจะพามาดูน้ำโขงเด้อ ครับผม
ตรงนั้นหน้าโรงพยาบาลหรือหลังโรงพยาบาลก็ไม่รู้
ดูครับทางลงนะครับ เดี๋ยวพาท่านผู้ชมมาอยู่ นะครับ ดูวิวนะครับภูเขาควายนะครับ ดู สวยมากนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราอยู่จังหวัดบึงกาฬนะครับ จังหวัดบึงกาฬ นะครับ
เมื่อกี้เมื่อกี้เข้าซอยนั้นก็ได้
เนี่ยเห็นสะพานตอหม้อไหมครับ นั่นคือตอหม้อเขากำลังทำสะพานนะตรงนั้นไกลมาก นะครับ นะครับ นี่คือตอหม้อนะครับ ครับผมเห็นไหมครับตอหม้อ ตอหม้อที่สะพานจะข้ามเนี่ยแขวนแขวนเอ่อนี่นะครับ ติดกันเลยตรงนี้จะทำเป็นแลนด์มาร์คนะครับ ครับ สวยมากครับสวยมาก แรงดี นะครับ อ่าน้ำท่วมเกาะครับจะมีเกาะอยู่ตรงกลางเห็นไหมครับ ตรงนี้ น้ำท่วมเกาะนะครับ
มีนะ
อ่านี่คือบรรยากาศอ่ากับข้าวที่เรากินกันนะครับ ดูนะครับ มีน้ำตกมีส้มตำนะครับ มีลาบนะครับ เนี่ยมี บรรยากาศบ้านๆครับพี่ อ่าดูดูคนหล่อดาราครับนี่พระเอกครับพระเอกยกมือพระเอก เอ้ยนี่พระเอกนะครับ นี่คือพระเอกในรายการวันนี้นะครับ พระเอกดู
พระเอกชื่ออะไร
พระเอกชื่ออะไรนะ
นี่แหละ จะได้สามล้านวิวแล้ว
ชื่ออะไร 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 ชื่อแตง
พระเอกชื่ออะไร
ชื่ออะไรครับ
ชื่อแตงครับพูดดังๆเอ้ย
โอ้พระเอกชื่อเต็น โอ้ดีมากดีมาก นี่มาญาติญาตินะครับญาติญาตินี่น้องชายนะครับ
ชอบไหมแตงชอบไหม
อันนี้ก็พี่พี่พี่ครับพี่มามาด้วยนะครับ
ชอบ เยี่ยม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 
และคุณยายนะครับ อันนี้ นี่น้องสาวครับน้องสาว ครับอ่ามากินข้าวครับ อ่ะท่านผู้ชมนะครับ
มาละมั้งคุณลุงป้ามาละมั้ง
มา วัน วันนี้ ดูนะครับนี่น้ำตก ร้านดังบึงกาฬนะครับ ร้านอะไรก็ไม่รู้นะครับ ดูนะครับ อร่อยมากนะครับ ชิมให้ดู นะครับ อืม มีลาบมือก้อยนะครับ มีน้ำซุป น้ำซุปต้มขมไว้ใส่ซดน้ำซุปนะครับ ดูนะครับ อืมอร่อยครับอร่อยเข้ากัน กินกับเป็นเป็น family นะครับครอบครัวครับ
มดแดงเต็มเลย
ดูแนน
มดแดงอ่ะ
ดูครับดู อันนี้คือผัก ผักทางเราเนี่ยเขาจะเรียกว่า ต้นหอมเหิดนะครับ ใบมันจะเหมือนใบงานะครับดู ผักเคียงนะครับ เนี่ยเนี่ยต้นเนี่ย ครับ
เด็กชอบไหมลูก
ที่บึงกาฬแถวแถวเขตลุ่มแม่น้ำ
มามามาโอ้โห
โขงนี่เขาจะมีขายหมดแล้วครับมี ทางฝั่งไทยฝั่งลาวมีเหมือนกันเรียกต้นหอมเหิดเป็นสมุนไพรนะครับเนี่ย
มานอนกับพ่อไหม นอนกับพ่อปะ
รักษาโรคน่าจะเป็นเกี่ยวกับภายในนะครับเป็นเป็นหวังเป็นหวัดเลยก็น่าน่าน่าจะได้อยู่นะครับ เนี่ยกินกินกินกับลาบนะครับกับต้มกับ
นอนไหม
ส้มตำนะครับ
อืม
กินเข้ากันได้นะครับดูนะครับ เนี่ย
ไม่เอาไปไหนหรอ
เดี๋ยวจะดูนี่ปลา ตัวละห้าสิบบาท คุ้มนะครับตัวนี้ปลาหมอนะครับ
ขี้ตาตกเช็คขี้ตาดิ
ปลาหมอหรือปลาเข็งครับแถวอีสานเรียกปลาเข็งนะครับปลาหมอ
เออมา
โอ้เนื้อแน่นเนื้อแน่นเนื้อแน่น
ไปไหนอะจะไปไหน
ดูนะครับ
ขี้ตา ดูเนี่ยดูดูมือถือ
ดูอายเขาดูอายเขาอายเขา
ขี้ตา
อืม แน่น
อ่าอ่าอ่า
อ่ะออกแล้วมันออกแล้ว
อืมอร่อยเลย
ออกไปแล้ว
ตบตาตัวเองอ่ะ
อร่อยดี
โอ
อืม้
เปี้ยง
อืม
ดูนะครับ
โอ้ ขี้ตาหาย จะเก็บไว้หรอขี้ตา
โอ้ มีเด็กด้วยมีเด็กด้วยดูนะดูเด็กดูหลานครับหลาน
อย่าไปจิ้มตาตัวเองสิ
ดารา ดาราเลยเนี่ยดารา
สองนิ้วเดี๋ยวช่วยสองนิ้ว
ชูสองนิ้วหน่อยสองนิ้วเออเออดาราครับดาราแม่กล้อง
เย้
ครับ
อะไรไม่เอา
อ่าเดี๋ยวผมจะชิมลาบให้ดูนะครับลาบร้านดังบึงกาฬ
ไม่ให้เช็ดมามันเช็ดที่ตาไม่เช็ดละ
นะครับ นี่ครับ
ไม่เช็ดก็ไม่เช็ดไปไหนอะ
เดี๋ยวนะครับ
มีพญานาคกว่าเป็นดูดิ
อืม เดี๋ยวยังดูครับ อืม อืม เข้ากันครับ ได้ อ่า
ลองเมืองเนี้ย
เดี๋ยวมาแต่ยังกับคืนบ่ได้มา
ตอนนี้รออะไรรู้ไหมครับท่านผู้ชมรอติบข้าวกล่องข้าวค่าค่าแม่ครับดู
โอ้ยผมว่า
เรียนแล้ว
นี่ข้าว
ครับครับ
กล่องข้าวค่าแม่ครับใหญ่ขนาดไหนครับโอ้ใครฆ่าแม่ได้ไม่รู้จะเป็นยังไงครับดู
บอกว่ากองงามๆในแพงว่ะ
ไม่รู้ไอ้แค่กลัวไม่อิ่มเนี่ยผมว่าบ้าแล้วครับดู
ให้แล้ว
มันใหญ่มากนะครับ ดูครับ
มายังขึ้นมาอยู่นี่ก็เป็น
ก็ประมาณนั้นแหละครับ
หลง
กล่องข้าวน้อยข้าวแม่เขาเรียก
มื่อเนี่ยใครอยู่แล้วเนาะ
ก็สิได้เห็น
ภาวนา
เราอยากเห็น
อ่าดูครับ กับข้าววันนี้ครับ มาเพิ่มอีกสมาชิกครับ เป็นคู่บ่าวสาวนะครับ
มันมีอารมณ์
มากินข้าวด้วยนะครับ
แหละเพราะว่า
ดูนะพี่น้องนะผมจะกินนี้ให้ดู
เอออยู่เป็นหมูน้อง
นี่เป็นแหนมเนื้อนะ แหนมเนื้ออร่อยมากนะครับจะกินให้ดูนะครับ
คู่อยู่ บงคา
กินดูนะครับ เราจะครู่นะครับ ดีครับ ผมจะชิมให้ดูนะครับ แหนมหมู
ไอ้ผู้ใดเงินลุงลุงหลานมา คนรู้ว่าผมเป็นคนเมืองการเนาะมันก็อธิบายมันมองนี้มองกันมองกันมองนี้ผมก็ฟังมา
อืม
แต่เขาผมเป็นยังไงผมไม่ว่าอยู่เขาเลยถามคนทางไหนผมคนเมืองการเนี่ยนะเขา ที่ผมเยอะอยู่นี่เนาะแต่ว่าผมเคยมานั่งอยู่จุดนี้
มันว่าเขานั่นคือ เขาอย่าง
อธิบายคนเมืองการด้วยเนี่ย
เขายังก็เขาค่อยเขายังไม่เราแบบ
เอาความมาไปกี่เนาะน้องมันนี่ไปเวิร์ดแล้วน้องมันนี่ฟังมันหัวยังมันเนาะ
ลุงบลู
เออเราบ่รู้นะ โอ้ว่าเป็นแฟนหลาน หลานสาวเพิ่นซ้ำ เป็นมันเมาเรามากับคนใจดี ผมแบบ
อืม
มากับแล้วน้องมันนี่ว่าเนี่ยเรา
ในนั้นน่ะทั้งหมดอ่ะ
ว่าไปว่าไม่ต้องคนใส่ผมคนเมืองการนี่แหละ
อืม
ไปดูหน่อยเด้อ
อร่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูดูให้เลย
เขินเขินมาเขินป้า
และ เราจะพาไปดูวิวนะครับ ไปดูวิวน้ำโขง นี่อยู่ สถานที่ส่วนตัวของ อาพี่ชายนะครับ เราก็จะไม่สามารถที่จะถ่ายรูปไปได้หมดนะครับ อ่า เดี๋ยวพาขึ้นไป ครับสถานที่ส่วนตัวนะครับ บ้านต้นไม้นะครับ ดูนะครับ ธรรมชาติดีครับ ครับ ตัวนั้นจะเป็นตอหม้อเลยนะครับ เนี่ยสะพาน นะครับ สะพานข้ามแม่น้ำ โขงนะครับ ดูนะครับ กำลังสร้างอยู่นะครับ ตอนนี้เราอยู่บ้านต้นไม้นะครับ สวยมากนะครับ เป็นที่มาพักผ่อนได้นะครับตรงนี้ ดูครับ โอ้แสดงว่าวันนี้น้ำขึ้นนะครับน้ำขึ้นเยอะเลย เราจะพาท่านผู้ชมลงไปข้างล่างนะครับไปนี่ครับ โอเคครับผม
ปากกามันไม่ลองไหนเนาะมัน เมื่อกี้ไม่ไม่เดินที่มือที่มือ
อ่ะ ท่านผู้ชมผมจะร้องเพลงฟังนะครับ ร้องเพลง คนด่านเกวียน เสียงขวางนินแดนนี่นะหนาวกายสถานหนาวสั่นสะเทือนเข้าบรรยากาศเลยครับดูครับอุ้ยอยากไปเที่ยวเชียงขวางจริงเลย ดูครับดู ภูเขาควายเมฆลอยต่ำมิดปลายภูเขาก็เห็นลำ ลำของภูเขานะครับ
มันมันต้องควย
นะครับ ภูควาย
<laughs> ทางผู้เล่นควย
สวยจริงๆครับดูอุ้ยนะ
ภูเขาควย
จิบเบียร์ตอนเย็นๆนะโอ้โหอร่อยไม่บอกใครเลยครับ
ถ้าถ้าควายมันเลยต้อง
นี่ถ้ามาเนี่ย
เลยโคราช
มาบึงกาฬนะครับมานั่งจิบเบียร์จิบเหล้าดูน้ำโขงช่วงช่วงน้ำหลากอย่างเงี้ยครับดู
ชมภูเขาควาย
ดูครับเนี่ย เดี๋ยวมานั่งชมภูเขาควายนะครับอยู่ตีนสะพานน่ะ แห่งที่เท่าไหร่นะครับเนี่ยแห่งที่ห้าหรือแห่งที่สี่แห่งที่อะไรนะ
หกตัวดี
ของที่หกเนาะ
หกตัวเนาะ
หรืออะไรเนี่ย
หกหกหกเด้
เออเป็นเป็น
หกเด้
เออเป็นเป็นอ่า
อ่า ประเทศไทย
เป็นแห่งที่หกนะครับเป็นที่ที่สะพานข้ามข้ามแม่น้ำสงคราม
ตัวนี้ตัวที่หก ความรู้รอบเอว
ที่ปากกระดิ่งครับตรงนี้น่าจะเป็นที่ปากกระดิ่งนะครับตรงนี้ปากใช่ไหม ปากกระดิ่งนะครับ
ปอกเสาเข็มแล้ว
นี่ปากกระดิ่งเนาะทีนี้เฟืองปากกระดิ่งนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวใกล้เสร็จนะครับเดี๋ยวถ้าเป็นตัวของโค้งเป็น
บ่แล้วเนาะนี่ปากสั้นนั่น
ถ้าเป็นตัวกระดูกงูข้ามเนี่ยฮะ
ปากสั้นนี่ลูกอ้วน ปากสั้นนี่
เอาตอนนี้ยังปากชันอยู่ใช่ไหมตรงนี้
เออปากกระดิ่งนี่มันซื้อบ้านผมวนซื้อบุงค่า
โอ้เออเออ
บุงค่าระหว่างบุงค่าปากกระดิ่ง
ทีนี้ปากชันนะ
แน่นี่ปากสั้น
เออว่าจะไปนั่งรถตุ๊กๆรถสองแถวในตำนานอยู่ ตามหาฝันนะครับ <laughs> โอ้วิวดีมากเลยนะครับนั่งจิบเบียร์ตรง
กุหลาบปากสั้น
สวน พี่ชายนะครับ วิวสวยมากแล้วตรงนี้ถ้าถ้านั่งถ้าทำเป็นที่ ร้านอาหารนะเป็นที่กินดื่มนะเหมาะตรงนี้วิวดีมากนะครับ ถ้ามีตังค์นะครับ <laughs> ถ้าพี่เขาทำนะ เหมาะครับคนจะเข้ามาเยอะเลยนะครับ สะพานสะพานก็อยู่ตรงนี้ครับเนี่ยขยายดูนะครับตรงสะพานใกล้ๆครับ
วิวมันนี่บ่ต่ำกว่ายี่สิบล้านนะวิวมันบ่ได้
โอ้ขายวิวสุดยอดแล้วตรงนี้
ยี่สิบล้านได้อยู่
แล้วจะมีเกาะด้วยตรงนี้ ครับ อันนี้น้ำขึ้นเยอะมากครับ
แต่ว่าคนเฮ็ดนี่มีเงินบ่
น้ำขึ้นเยอะมาก
เฮ็ดเนาะ วิวมันสิมี
สวยครับสวยสวย อ่ะ ผมจะพาท่านผู้ชมลงไปข้างล่างครับไปดูนะครับ ครับผมดูครับ เราลงไปอย่างระมัดระวังนะครับ เราคนเราเป็นผู้ชายต้องสำรวจนะครับ <laughs> ต้องรู้จักสำรวจนะครับ น้ำขึ้นเยอะเลยครับวันนี้ ดูนะครับ โอ้แกทำสะพานลงมาดีมากเลย พี่เรานะครับ เอาเลยนะครับ สวยครับสวยนะจะพาไปนั่งเล่นตรงนั้นก่อนนะครับ เดี๋ยวดู ตอนนี้ ลมดีมากนะครับ ไประวังหน่อยนะครับ คุณผู้ชม น่าจะเป็นบอลคันหรือเปล่า <laughs> ถึงที่แล้วครับ โอ้โห เสียดายครับเนี่ยน้ำสงสัยน้ำเคยขึ้นมารอบนึงแล้วครับฝั่งนี้นะครับเพิ่งจะลงนะครับสงสัยขึ้นมาตรงนี้แหละ ดูครับท่านผู้ชม โอ้โห นะครับ ดูนะครับ เป็นทรายดีมากนะครับ ไม่ใช่เรานะครับ เสียงร้องที่ไหนเนี่ย อันตรายเหรอ มันร้องจากไหนก็ไม่รู้นะครับเสียงร้องครับ ครับ เราจะพาท่านผู้ชมข้ามไปแล้วครับ เมื่อกี้ไม่รู้มีเสียงจากฝั่งลาวหรือฝั่งลาวตรงนี้ก็ไม่รู้ครับเสียงการขโมยหรือเปล่าไม่ได้มาขโมยนะครับ นี่ครับ เรือ นะครับ ต้องระวังนะครับเพราะว่าน้ำหนักเยอะ นะครับ ดูนะครับ อืมมันมี สุดยอดครับนี่ ดูนะครับ น้ำโขง นะครับ เหมือนกับเรามาสำรวจอะไรสักอย่าง <laughs> ดูนะครับดู พื้นนี่ก็อย่างดีนะครับพื้นไม้อัดอย่างดี นะครับ ฮึบ ดูนะครับดู สวยหรูครับ โอ้โห น้ำไหลครับดูครับผมพาท่านผู้ชมมาสำรวจ นะครับตอนนี้วันนี้แม่น้ำโขงขึ้นสูงผิดปกตินะครับ นะครับพามาดูตรงสะพานตรงนั้นนะครับ เห็นไหมครับ มาหาทำเลที่เพื่อจะมาดูตรงที่เขาทำสะพานนะครับ นะครับตรงนี้นี่คือฝั่งไทยนะครับ ขอโทษนะครับกล้องอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ก็ทำแบบมายื่นจะถึงตรงกลางแล้วนะครับที่ฝั่งไทยนะครับแต่ฝั่งลาวตอม่อยังไม่เสร็จนะครับ ดูนะครับผม ใกล้จะเป็นจริงแล้วครับใกล้จะเสร็จแล้วครับ เป็นจริงอยู่แล้วครับแต่ว่ายังไม่เสร็จนะครับ มีเกาะกลางน้ำนะครับโอ้โหปกติแล้วน้ำเนี่ยมันท่วมไม่ถึงนะครับ นี่มิดหมดเลย น้ำเยอะมากนะครับ น้ำเยอะน้ำเยอะนะครับท่านผู้ชม ดู พาท่านผู้ชมมาดูมาแอบส่อง ตรงที่สะพาน มิตรภาพไทยลาวนะครับสองฝั่งโขงนะครับ แหล่งล่าสุดนะครับ บึงกาฬ ปากซันนะครับ แถวนี้นะครับ ดูนะครับโอ้โห ไม่ใช่ขี้ๆนะครับเนี่ยโครงการเนี่ย วันนี้น้ำขึ้นสูงเยอะมากนะครับขึ้นเยอะมาก แต่ก่อนตรงเนี้ยตรงนี้จะเคยเป็นเกาะนะครับไม่เห็นแล้วครับ เกาะไม่มีอะไรตรงกลางนะครับ สุดๆครับ ทำเลดี เยี่ยมมาก นี่ตอนเราก็อยู่ตรงโป๊ะนะครับ โป๊ะริมน้ำนะครับ มาตรวจสอบสภาพ แหล่งน้ำด้วยเรามาดูนะครับ ดูครับดู นี่เดินขึ้นแล้วครับออกมาจากพื้นที่แล้วนะครับ สำรวจพื้นที่โอเคผ่าน ครับ สำรวจพื้นที่ผ่านนะครับจบแล้ว โอ้สะพาน เห็นรีบๆเลยครับ โอ้ตรงนี้ ทำเลดีมากนะครับ ฮึบ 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 เอา ฮึบ ฮึบ ฮึบโอ้ ขึ้นมาแล้วครับ โอ้ ถ้าขึ้นวันหนึ่งห้ารอบหกรอบเนี่ยโอ้ กำลังขาจะดีมากเลยครับเนี่ยดู สันมากเลยครับชันมากโอ้โห โอ้โหดู เหมือนขึ้นเขาเลยครับ ถ้าจะขึ้นภูลังกาก็มาซ้อมตรงนี้ก่อนได้ครับ ซ้อมวันละสี่เที่ยวห้าเที่ยว โอ้โห เหนื่อยเหมือนกันครับดู ถึงแล้ว ขึ้นมาแล้วครับ โอ้เหนื่อยเหมือนกัน ขึ้นประตูแล้วนะครับ โอเคครับสำหรับอ้วนหนองแล้งขอขอบคุณ ทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับอย่าลืม กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ
เอาไม่นั่งหน้าเหรอ
อ่าตอนนี้เรากำลังจะกลับแล้วนะครับ กำลังจะกลับแล้ว รถเคลื่อนเลยครับเคลื่อนเลย ตอนนี้เรากำลังจะกลับแล้วนะครับ ครับผม ปิดทริปในวันนี้นะครับ ครับผม อ่า โอเคนะครับ ปิดแล้วนะครับ ที่รับพิเศษ ปิดแล้วครับที่รับพิเศษนะครับตรงนี้